ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลง
อ้าวไงเพื่อน
ว่าไง
เฮ้ย กูเห็นมึงในคลิปเมื่อคืนเนี่ยเสียววาบเลยเลยต้องรีบมาเนี่ยกลัวมันจะกระทบกับงานในวันพรุ่งนี้
ก็ไม่เกี่ยวนะ มันเป็นเรื่องส่วนตัวของกู ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานอยู่แล้ว และทีมงานของกูทุกคนก็ professional อยู่แล้ว
ก็ดี คุณวิวล่ะครับ โอเคหรือเปล่า
ทุกคนครับ ผมว่าจะให้วิวเขาลาพักร้อนสักหนึ่งอาทิตย์ครับ ส่วนเรื่องงานของวิวเนี่ย
อ้าวคุณวิวครับแล้วงานของผมแล้วครับคุณวิว
เดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวส่วนนั้นหลุยช่วยดูแทนให้ก็ได้ค่ะ
แต่ลูกค้าผมคุยกับคุณวิวมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับแล้วลูกค้าก็ชอบคุณวิวมากด้วย คุณวิวช่วยอยู่ดูแลลูกค้ารายนี้ก่อนได้ไหมครับ
ไม่ได้ เพราะกูเป็นคนตัดสินใจเอง
ไหนมึงเป็นคนพูดไม่ใช่เหรอว่าเรื่องส่วนตัวไม่เกี่ยวกับงานแล้วจู่ๆคุณวิวมาหายไปกลางโปรเจกต์แบบเนี้ยลูกค้าก็มาวุ่นวายกับกูอีกงานนี้กูหลุดไม่ได้นะเว้ย มึงก็เหมือนกัน
งั้นเอางี้ไหมคะ วิวขอดูแลเฉพาะโปรเจกต์ของคุณอิดได้ไหมคะแล้ววิวจะเข้าออฟฟิศแค่ตอนที่ทำงานให้คุณอิด อย่างนี้ได้ไหมคะ
คุณวิวไปนั่งทำงานที่ออฟฟิศผมเลยก็ได้นะครับ แค่ช่วงนี้ ก็ยังดีกว่าหายไปเลยเพราะถ้า เอ อี ที่รู้ทุกอย่างอย่างคุณวิวหายไป ผมตายแน่ๆ
ก็ดีเหมือนกันนะคะ จะได้ไม่เป็นการเสียงานของทั้งสองฝ่ายด้วยและจะได้ไม่ต้องรบกวนทั้งพี่หลุยแล้วก็พี่แนนนี่ค่ะ ตอนแรกวิวเข้าใจว่าเราจะเข้าออฟฟิศคุณอิดเลยอะค่ะ
ก็พักเที่ยงพอดีนี่ครับ แล้วผมก็หิวพอดีด้วยไหนๆคุณวิวก็ยอมออกมากับผมแล้ว ผมก็ต้องขออนุญาตเลี้ยงข้าวคุณวิวสักมื้อสิครับ
นี่วิวมาทำงานให้คุณอิดแค่ชั่วคราวนะคะไม่ใช่ถาวร
ผมอยากให้คุณวิวมาทำงานกับผมจริงๆนะครับ เอ อี เก่งๆสมัยนี้หายากจะตายแล้วคุณวิวเนี่ยเคยช่วยชีวิตผมให้ตั้งหลายรอบแล้วนะคุณวิวรู้ตัวไหมเนี่ย
คุณอิดพูดเกินไปค่ะ
ผมอยากให้คุณวิวมาทำงานกับผมจริงๆนะครับ นี่ผมชวนตั้งหลายรอบแล้วคุณวิวไม่เคยสนใจที่จะฟังข้อเสนอของผมเลย ที่บริษัทผมให้เงินเดือนสูงกว่าอยู่กับไอ้เอกอีกนะครับ
คือวิวยังไม่มีความคิดที่จะเปลี่ยนงานเลยค่ะคุณอิด
แม้แต่ในสถานการณ์แบบนี้เหรอครับ ขอโทษนะครับ คือผมไม่ตั้งใจที่จะละลาบละล้วง คือผมไม่ได้สนใจว่าเรื่องส่วนตัวระหว่าง เพื่อนผมกับคุณมันจะเป็นยังไงนะแต่ผมว่าเหตุการณ์เมื่อคืนน่ะ มันมากเกินไปครับ และผมว่า อย่างคุณวิวไม่ควรที่จะต้องมาเจอเหตุการณ์แบบนี้
ขอโทษนะคะ วิวไม่อยากพูดเรื่องนี้แล้วอะค่ะคือวิวไม่ไหวแล้วจริงๆอะค่ะคุณอิด
ถ้าอย่างนั้นก็เดินออกมาก่อนดีกว่าไหมล่ะครับ แยกเรื่องงานกับเรื่องความสัมพันธ์ออกจากกันก่อน ไม่งั้นทุกอย่างจะพังหมดนะครับ ผมพูดอะไรตลกหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะ ขอบคุณนะคะที่เตือนสติ วิวไม่เคยคิดเรื่องนี้จริงๆอะค่ะ สำหรับวิว งานและความสัมพันธ์มันกลายเป็นเรื่องเดียวกันไปแล้วอะ
มันเหมือนเรามีอาหารอยู่จานหนึ่งนะครับ แล้วทุกอย่างก็ถูกปั่นผสมเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย ทีนี้เราก็ไม่รู้เลยว่าส่วนผสมไหนที่เรากินเข้าไปแล้วเราแพ้ แต่ถ้าคุณวิวแยกออกมาเป็นส่วนๆได้ เอาส่วนที่มันไม่ดีกับเราเนี่ยออกไป ที่เหลือคุณวิวก็ยังทานได้นะครับ
สมแล้วล่ะค่ะที่เป็นเอเจนซี่โฆษณา เมื่อกี้วิวเห็นภาพเลยนะคะ
อยากไปทำงานกับผมหรือยังล่ะครับ
ขอดูโปรเจกต์นี้ก่อนละกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
มันยังไม่เข้าออฟฟิศหรอ
เข้ามาแล้วออกไปแล้วค่ะ
ออกไปไหน
เห็นพี่เอกบอกว่าให้ลาพักร้อนนะคะ
ลาพักร้อนบ้าอะไร ฉันบอกให้ไล่มันออกไปเลย ที่คงจะรอให้ฉันสงบก่อนสินะ คิดว่าเรื่องมันจะจบ ฝันไปเถอะ คราวนี้ฉันจะเอาให้หนัก เอาให้เลิกขาดกันไปเลย ถ้ามันกลับเข้าออฟฟิศมาเมื่อไหร่เนี่ย โทรบอกฉันด้วยนะ
ค่ะ
ยังไม่เข็ดใช่ไหม
แกเนี่ยนะ
แล้วจะให้ฉันทำยังไงเล่า
วิวมันเป็นน้องทีมเรานะเว้ย แกก็เห็นว่ามันโดนอะไรบ้าง
แต่ว่าฉันก็โกหกแทนมันไม่ได้นี่หว่าโอ้ยฉันก็อึดอัดเหมือนกันนะเว้ยเป็นคนกลางเนี่ย
ฉันจะถือว่าฉันอะไม่ได้ยิน ไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้น แกจะเอาเรื่องอะไรไปฟ้องคุณเมล ก็เรื่องของแกละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวฉันไม่ได้ฟ้องนะฉันก็แค่ตอบคำถามที่คุณเมย์เขาถามมาก็แค่นั้นเองอะ
ก็แล้วถ้าวันหนึ่งวิวมันเป็นอะไรขึ้นมานะ ส่วนหนึ่งก็เพราะปากแกเนี่ยแหละ
แต่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นได้ก็เพราะวิวมันยอมไปเป็นเมียน้อยเขาเองป่าวะ
แกก็คนมันพลาดไปแล้ว แกก็อย่าหาเรื่องไปซ้ำเติมมันอีกได้ปะ ไม่ต้องไปยุ่งเรื่องของเขา ปล่อยให้เขาตัดสินใจกันเอง
เฮ้ยนี่ฉันไม่ได้ยุ่งเลยนะแต่คุณเมลเนี่ยเขาเอาแต่โทรโทรโทรมา
Whatever ไม่อยากฟัง ไม่อยากมีส่วนร่วมอะไรด้วยทั้งนั้นแหละ Bye
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลุยลุยลืมมือถือสิเนี่ยห่วย เอ้าที่นี่เสียเวลาจริงๆต้องเดินขึ้นมาใหม่เนี่ยไหนวะโอ้ยนึกว่าหาย
เสียงอะไรวะ
ฮัลโหล ฮัลโหล พี่นันนี่คะ วิวซื้อขนมมาฝากค่ะ
ขอบใจนะ เอ่อวางไว้ที่โต๊ะหลุยก็ได้
คือ วิวอธิบายได้นะคะเรื่องเมื่อคืน
เออ ไม่ต้องไม่ต้องหรอกจ้ะ คือพี่ว่ามัน มันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เลยอะ
แต่มันไม่ได้เป็นไปอย่างที่พี่นันนี่คิดเลยนะคะ
มันไม่ใช่อะไร วิว นี่ที่พี่อุตส่าห์ไม่พูด เพราะว่าพี่อายแทนวิว วิวเข้าใจใช่ไหม วิวรู้ใช่ไหม ว่าพี่เอกเขาแต่งงานแล้วอะ
รู้ค่ะ
รู้แล้วทำไมวิวยัง โอเค โอเคไม่ต้องตอบก็ได้ พี่ว่า พี่ไม่รับรู้ดีกว่าเนาะ
พี่แนนนี่คะ วิวไม่รู้จริงๆนะคะว่าเขายังไม่เลิกกันน่ะ พี่เอกเป็นคนบอกวิวเองว่าเขาเลิกกันแล้ว วิวรู้สึกผิดจริงๆนะคะ ที่วิวห้ามใจตัวเองไม่ได้
พี่จะไม่บอกนะ ว่าวิวควรจะทำยังไง โตๆกันแล้วเอาเป็นว่า พี่จะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร วิวสบายใจได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีคนรู้เรื่องนี้อีกแปลว่าไม่ได้มาจากปากพี่แน่นอนแต่ อย่าให้พี่ต้องโกหกใคร พี่ไม่ชอบ
ขอบคุณนะคะ
คุณเมลคะ แนนนี่ไม่อยากเป็นคนโกหกแต่แนนนี่ก็ไม่อยากเป็นคนขี้ฟ้องด้วย เอาเป็นว่า แนนนี่จะพูดแต่ความจริงเท่าที่แนนนี่รู้ให้คุณเมลฟังแล้วกันนะคะ
คุณบิวให้ผมขับรถไปส่งไหมครับ
ไม่เป็นไรค่ะวิวกลับเองได้
วิว อ๋อ คุณวิวมีคนขับรถส่วนตัวนี่เอง
เจอกันพรุ่งนี้ที่บริษัทนะคะ
ครับผม ขอบใจมากนะมึง คุณวิวช่วยงานกูได้เยอะเลย
พี่สงสัยว่าเมลเขาทำอะไรกับรถพี่อะ
หมายถึงอะไรอะ
เครื่องดักฟัง จี พี เอส
ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำ ยิ่งกอดยิ่งหนาวมันเหงามันร้าวไม่เคยจะมั่นคง เมื่อคำว่าลงลอยผ่านไปช้าช้า ยิ่งกอดยิ่งรู้ยิ่งซึ้งว่าถึงวันหนึ่งก็ต้องลา แท้จริงคือภาพลวงตา เท่านั้น